ก็ก็ล้มแรงนะคะ แล้วก็ถูไปกับพื้นด้วย
ครับ
คุณผู้ชมคะปัญหาหนึ่งที่หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของผิวพรรณเนอะบางทีสภาพอากาศวัยเอยมันก็มีรอยหมองคล้ำหย่อนยานเกิดความแห้ง ต้องหาผลิตภัณฑ์ในการบำรุงหน่อยค่ะ นี่ตัวนี้ขนาดพี่ปานธนพรยังใช้เองเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของผิวหน้าถูกต้องเลยเราห้ามละเลยเด็ดขาดเลยนะคะ บอกว่าถ้าอยากผิวดีผิวใสหน้ากลับมาเด้งเต่งตึงแบบนี้ ต้องถามเคล็ดลับจากคนนี้ค่ะ ต้อนรับพี่ปานธนพรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เจอทีไรเด้งตลอดพี่ปาน
เอาเป็นว่าสวยไปกันไปตามวัยค่ะ ไม่ได้เด้งแบบว่าเต่งตึงขนาดนั้นก็ตามวัยวันนี้ปีนี้ก็สี่สิบเก้าเข้าไปแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ อุ้ย
ก็ต้องค่อยๆดูแลตัวเองไปให้มันเป็นไปตามวัยเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง
เห็นปานตอนนี้ เห็นปานช่วงนี้แน่นอนว่าหลายคนรู้อยู่แล้วล่ะว่าพี่ปานเนี่ยมากับ
ค่ะ
TRYLAGINA แน่นอนนะคะ
อืม
ทำไมต้องมา ก็มันต้องมาเพราะมันใช้จริงๆคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ
เมื่อใช้จริงๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเคล็ดลับแล้ว แล้วก็อยากจะมาบอกว่าเออสิ่งที่มันใช้อันเนี้ยมันใช้ได้นะ
ค่ะ
มันโอเคนะ แล้วมันก็เป็นของคนไทยด้วยนะ แล้วปันก็ใช้มาหกปีแล้วด้วยนะคะ
อืม โอ้
คุณผู้ชมก็เช่นกันค่ะ ถ้าคิดว่าเออทำไมนะ คนนั้นคนนี้เขาใช้มานั่งพูดอยู่ได้ เปิดมาก็เจอแต่ TRYLAGINA ทำไมมันมาบ่อยจังต้องลองดูสักเซต
อืม ใช่ไหมอืม
เออต้องลองดูสักเซตหนึ่งแล้วจะเข้าใจค่ะว่าทำไม TRYLAGINA เนี่ยได้ถึงได้มาบ่อยกับรายการนู้นรายการนี้ แล้วก็จัดโปรโมชั่นดีๆมาให้อยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อก่อนปาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เคยเชื่อของที่จะต้องซื้อตามทีวีคือเราเป็นรุ่นที่แบบเขาเรียกว่าต่อยุคมาเนอะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้ออะไรคุณผู้ชมเราจะต้องไปที่เคาน์เตอร์เท่านั้น
อืม ค่ะ อ่ะใช่
เนาะเราต้องไปจับต้องไปลองต้องไปดูต้องไปดูตรงนี้ว่ามันแพ้ไหมอะไรเรายังเป็นรุ่นนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของทางทีวีเนี่ยไม่ค่อยได้เงินธนาพร
อืม นี่
เพราะว่าเรากลัว
<laughs> ค่ะ
เรากลัว แต่ว่าเมื่อโลกเมื่อโลกมันบีบบังคับให้เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในมือถือแล้วอะ
อือฮึ
เราก็จะต้องปรับตัวเช่นกัน ก็ลองดูซิว่าเออคนนั้นเขาก็ลองใช้คนนี้เขาก็ลองใช้ เอ๊ะลองดูสักครั้งมันก็ไม่เสียหายนะ
เปิดใจหน่อย
อ่ะลองเปิดใจดูซิแล้วก็ปรับตัวเองให้มันไปกับทันโลกเลยก็เลยลองโทรเข้าไปที่หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยด้วยตัวเองก่อนเลยแล้วก็ลองใช้มาหนึ่งเซตเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
ลองใช้มาหนึ่งเซตแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออเฮ้ยมันก็เห็นผลแฮะ
เออ
มันก็ดีขึ้นจริงๆด้วยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
อ๋อตอนแรกลูกค้าสั่งเอง
จากการ ใช่จากการเป็นลูกค้ามาก่อน ไม่ใช่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
อ่ะแล้วคุณผู้ชมค่ะเมื่อปันใช้มาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็เราก็รู้สึกว่าเอาละเมื่อมันใช้ดีเราจึงกล้าที่จะรับแล้วก็มาพูดให้เขาว่า
อืม
มันดีอย่างไรนะคะท RYLAGINA เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วหลายเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยมันพูดมาโดยตลอด
อืม ใช่
ทุกคนรับรู้ว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเก่งมากๆเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยให้กับผิวนะคะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยนั่นน่ะตัวเนี้ย TRYLAGINA สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้ที่เป็นตัวใหม่เนี่ย
อืม
เก่งที่ขึ้นเก่งกว่าตัวสิบตอนที่พี่ปันใช้เนาะตัวนี้เป็น
อาใช่
สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยเก่งขึ้นมาก็คือนอกจากความชุ่มชื้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขาเขาเก่งตรงที่ว่าเขาเริ่มมีนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมา ห้า ปีเลยนะกว่าจะได้ตัวตัวนี้นั่นคือ
นี่ไง
ไฟว์ ดี Matic Colla ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากเลยกับพวกคนที่เริ่มมีริ้วรอยละ
อืม
นะคะริ้วรอยคนเราเนี่ยมันจะขึ้นละสักสามสิบกว่าไปปลายเนี่ยมันมาละตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยลองใช้เลย
อืม
ในริ้วรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอนไม่ว่าจะเป็นเส้นหน้าผากนะคะใต้ตาร่องแก้มอะไรต่างๆที่มันมีหรือว่าริ้วรอยที่เป็นแมวข่วนเล็กๆคุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะ
เขาท้าให้ลองว่าภายในสิบสี่วัน
อืม
ลองดูนะถ่ายรูปไปก่อนก็ได้
อือๆ
ก่อนใช้สิบสี่วัน
ค่ะ
ลองดูแล้วลองใช้ดูซิว่าเออริ้วรอยเนี่ยมันแลดูเบาบางจางลงบ้างไหมอันนี้นะคะอันนี้คือนวัตกรรมของเขาเลยว่านี่เลย
อืม ค่ะ
ไฟว์ ดี Meticola ที่อยู่ในตัว สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะและคุณผู้ชมนะคะที่ยังสงสัยนะคะว่าพูดกันว่าเนี่ยเชื่อได้ไหม
นี่ อืม
คนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดไอ้พวกเครื่องสำอางพวกนี้ไอ้พวกดาราที่มันเนี่ยมาจ้างมารีวิวเชื่อมันได้บ้างไหมเนี่ย
เออ
ฉันไปซื้อที่เคาน์เตอร์แบรนด์ดีกว่าไหมเอาแล้วแต่เลยตามสะดวกแต่บอกเลยว่าสังเกตดูนะคะว่า TRYLAGINA เองเนี่ยอยู่มาสิบหกปี
ค่ะ อืม
นั่นแปลว่าเขาก็ต้องมีอะไรดีสมตัวเขาเหมือนกัน
อาถูกต้อง
นะคะ สองพรีเซนเตอร์แต่ละคนที่มาพูดคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะไม่ค่อยเปลี่ยน
อื
ทุกคนยังคงพูดให้
ม
TRYLAGINA เพราะอะไรนั่นแปลว่าทุกคนเขาใช้จริงๆ
อืม
แล้วเขาใช้แล้วเขาก็เห็นผลของเขาจริงๆเขาก็เลยพูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่กันมาเนี่ยสิบหกปีแล้วสำหรับพี่ปานหกปีเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาผิวหนักๆหรือว่ามีปัญหาเรื่องความชุ่มชื้นอย่างที่พี่เคยมีมาก่อนนะคะ
ใช่เลย อืม อืม
วันนี้เนี่ยนะคะเป็นโอกาสดีมากๆที่จะควรจะจองสิทธิ์แล้วลองด้วยตัวเองคุณผู้ชมค่ะลองดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลองดูว่าถ้ามันไม่ดีแล้วใช้มันไม่ถูกต้องไม่ชอบก็เลิกใช้
ใช่ ค่ะ อืม แค่นั้นเลย
แค่นั้นมันจบจริงๆคุณผู้ชมไม่ต้องไปอะไรแล้วนะคะลองด้วยตัวเองนี่แหละเพราะว่าผิวหน้าคนเราอ่ะมันเซนได้ไม่เหมือนกัน
อืม ใช่
นะอ่ะคุณผู้ชมกดเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท Trylagina Brand นะคะวันนี้สองร้อยสายนะคะโปรโมชั่น้นี้ดีมากจริงๆรับไปเลยค่ะนี่เลยได้เลยเซรั่มสองกระปุกใหญ่นะคะให้อีกสองกระปุกขนาดพกพา
โอ นี่ โอ้โฮ
และก็ตัวนี้เลยเป็นตัวแถมที่หลายๆคนชอบนั่นคือ Glass Glow นะเป็น Glass Glow Serum นะคะซึ่งซึ่งวัยรุ่นจะชอบนะเพราะว่าเขาเรียกว่าผิวกระจกผิวกระจกเซรั่มหน้าผิวกระจกนะคะเซตนี้เนี่ยนะคะจากปกติเนี่ย
นี่ ตื่นเต้น ค่ะ ใช่ หนูรอ อืม
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเห็นเซตใหญ่ๆอย่างนี้คุณผู้ชมใช้ได้
โอ้โฮ
สามสี่ เดือนเลยนะ
ค่ะ
เนาะเช้าสิบห้าบาทเย็นสิบห้าบาททำไมถึงได้ใช้ได้นานเพราะว่าเซรั่มตัว
อืม
สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยมีความเข้มข้นที่สูงมากกว่าตัวสิบ
อ๋อ
จึงใช้ปริมาณที่น้อย
ค่ะ
ไม่ต้องใช้เยอะนะคะเห็นผลเลย
เห็นผลเนาะอืม
ส่วนตัว Glass Glow ตัวนี้เนี่ยนะคะหลายคนจะชอบมากโดยเฉพาะวัยรุ่นที่ชอบเป็นแบบผิวกระจก
อื
เอออยากจะต่อสู้ก่อนแต่งหน้าอยากจะผิวดีๆเออ
ม เนี่ยดูสิเลิศ
เอาตัวนี้ลงก่อนนะคะคุณผู้ชมขาลงก่อนบางๆบางๆแต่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 ลงไปเท่านั้นแหละแล้วคุณผู้ชมก็ค่อยๆลงเซรั่มแล้วก็ลงกันแดดลงแป้งสวยเลยนะคะ
ค่ะ อืม นี่
ง่ายๆเลยนะคะตัวนี้นะคะหลายๆคนก็ชอบตัวนี้มากๆคุณผู้ชมรีบโทรเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
ค่ะ อืม
ไลน์ แอท Trylagina Brand นะคะวันนี้แค่สองร้อยสายเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
รับไปเลยค่ะเซรั่มสองกระปุกใหญ่สองพกพาและเซรั่มตัว Glass Glow ตัวนี้ในราคาแค่ สองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
คุ้มสุด
และส่งฟรีนะคะ รูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายนะคะ
ๆโอ้โฮ
ถุงนี่จะไปเลยว่า หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จะไปกล่องที่เป็น
นี่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะคะ หลังจาก
รอบก่อนพี่ปานมาไม่ได้เซรั่มนะ
ไม่ได้ไงก็บอกแล้วว่าของแถมเนี่ยนะคะ
เออ
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่
หลายคนเนี่ยเขารอของแถม
ใช่ๆ
บางคนที่เล่น TRYLAGINA ตอนนี้กลายเป็นเล่นอะไรรู้ไหมจะเทรดของแถมกันแล้ว
นั่นไงเอาแล้ว
ชอบเพราะว่าของแถมดีมากเหลือเกินอยากได้ตัวนั้นตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะ
TRYLAGINA เองเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าปันปันเชื่อว่าเซรั่มทุกคนในวงการนางงามเซรั่มทุกชนิดครีมทุกชนิดไม่ใช่ยาวิเศษเพราะฉะนั้นเมื่อมีเขาแล้วเราต้องใช้เขาอย่างสม่ำเสมอใช้เช้าใช้เย็นใช้เช้าใช้เย็นนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเรามี product ดีๆในมือแล้วเราจะทำอะไรก็ได้
อืม ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ อืม
เราต้องดูแลตัวเองไม่ใช่ว่าผลักภาระให้เขาฉันซื้อเธอมาแล้วเธอต้องดูแลฉัน
<chuckles>
มันต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
นะช่วยกันคุณผู้ชมรีบโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ ไลน์ แอท TRYLAGINA แบรนด์ค่ะวันนี้รับไปเลยค่ะเซรั่มสองกระปุกใหญ่สองพกพาและเซรั่มตัวกลาสโกตัวนี้หน้ากระจกตัวนี้เลยนะได้รับไปเลยค่ะทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นให้รีบโทรเลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะผิวสวยผิวใสชุ่มชื้นปลอดภัยแล้วเขาอยู่มาสิบหกปีแล้วคุณผู้ชมพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยค่ะรีบโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
โอ้โฮ อืม ถูกต้องเลยนะคะ ต้องบอกว่าใครที่รอ TRYLAGINA วันนี้โปรดีสุดๆ เจอพี่ปานโชคดีสุดๆไปเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบกดก่อนจบรายการนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่ปานและคุณขวัญนะครับ เซตนี้คุ้มจริง ๆ สามารถโทรสั่งได้เลยนะครับ
ปิดท้ายด้วยภาพนี้นะคะคุณผู้ชมที่นิวออร์ลีนสหรัฐค่ะนักโทษแหกคุกออกมาหนีไปได้ประมาณสิบคนนะคะแต่ว่าสุดท้ายตำรวจตามจับกลับมาได้บางส่วนสาเหตุเนื่องจากว่าช่วงนั้นผู้คุมที่ทำหน้าที่ต้องดูวงจรปิดพักไปทานอาหารพอดีปิดท้ายด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ